4 3 2 1
จิบกาแฟ และทะเลหมอก ชมดอกกาแฟ ที่บ้านผาเปิดใจ เกือบไปแล้ว
5 4 3ถ้าใจยินดีต้อนรับ ถ้าคุณมาไม่ถึง ผาเปิดใจ แสดงว่าคุณมาไม่ถึงชุมพร โอเคไหม
ช่องไหนเวลาไหน
ไม่เป็นไร โอเค เตรียมตัวนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ลงแล้วลงแล้ว ลง ลงยัง ลงแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
หมอกติดเนี่ย กล้องอ่ะ
ฮะ ใช่ได้แค่นี้แหละ
เฮ้ยอู่แม่งหมอกติดกล้องเลย
ไม่ใช่
ทุกคนเบลอไปหมด
ไม่ใช่
หมอกติดกล้องนู้น
หมอกมันบัง